สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดข้างล่างคลิปมีแล้วเช่นกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ที่มันผ่านมาด้วยนะ ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Six of Wands หรือว่าไพ่6ไม้เท้าเข้ามา ตอนนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเหมือนกับไพ่6ไม้เท้าเลยต้นข้างจะเหมือนกับมองเห็นหนทางไปต่อเรื่องของความรักแล้ว เริ่มมีคนที่เหมือนกับชวนเราไปเที่ยวแล้วเหมือนกับผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับใครหลายคนที่โสดอยู่เนี่ยถ้าเกิดถามว่าไม่รู้จะเจอที่ไหน ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนี่ยไพ่6ไม้เท้า คุณก็ควรจะเปิดใจโดยการที่ไปเที่ยวบ้างนะครับผมอย่าเอาแต่ขังตัวเองอยู่ใน Facebook อย่าเอาขังตัวเองอยู่ในห้องอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าในไลน์ในกลุ่มที่เราเคยรู้จักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่6ไม้เท้าใบนี้กับไพ่ขึ้นมาว่า7ถ้วย มีคนเข้ามาให้เลือกมากมายเลยสำหรับคนโสดหลายๆคนนะครับผมเข้ามาให้เลือกเข้ามาเหมือนกับเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยชวนเราไปเที่ยวชวนเราไปออกเดทเห็นไหมครับเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่า6ไม้เท้าเข้ามากับ7ถ้วยอ่ะผมเลยมั่นใจว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยใครก็ตามส่วนใหญ่ชอบมาถามว่าเฮ้ยอาจารย์ยังไม่ได้เจอเลยหมอซองยังไม่ได้เจอเลยว่าคนรักจะเจอที่ไหนจะเข้ามายังไงไพ่7ถ้วยกับ6ไม้เท้าคือความรู้สึกที่คุณต้องมีการที่เหมือนกับพาตัวเองเนี่ยไปหาจุดๆนั้นด้วย เช่นอะไรที่ไม่เคยทำก็ทำนะครับการเล่นแอปหาคู่แอปโซเชียลหรือว่า Facebook นะครับผมควรชวนคุยกับคนอื่นยิง add เพื่อนกันมาก็รับไว้ไม่ใช่ว่าเขา add มาไม่รู้จักบล็อกแป้งเลยอะไรเงี้ยไม่ได้แน่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่6ไม้เท้าเข้ามากับไพ่7ถ้วยบอกว่ามันมีโอกาสมากมายให้คุณได้พบได้เจอเรื่องของความรักใครก็ตามถ้าโสดมานานเนี่ยมีไพ่6ไม้เท้ามันต้องเหมือนกับพาตัวเองเนี่ยเปิดใจพาตัวเองไปหาความรักบ้างและ6ไม้เท้าในที่นี้ใครหลายคนอาจจะพบเจอคนที่เข้ามาชวนเราไปเที่ยวแล้วชวนเราออกเดทนะผมเข้ามาเหมือนกับทำความรู้จักเราทำความพูดคุยกับเราเหมือนไพ่ขึ้นมาใบเนี้ย ไพ่ Temperance เข้ามาไพ่ Temperance ใบนี้เป็นความรู้สึกของชาวราศีพฤษภหลายท่านที่เหมือนกับเราเริ่มรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งแล้วพร้อมจะเริ่มต้นความรักใหม่ๆแต่ไพ่ Temperance ใบนี้ว่าเราไม่กล้าเทใจหมดอะ ใครหลายคนคงเหมือนกับเข็ดกับความรักหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเราลังเลเราเหมือนกับแค่ทำการทดลองคุยกับเขาดูทำความรู้จักกับเขาดูแต่เหมือนกับกล้าๆกลัวๆที่จะรักใครสักคนหนึ่งกล้าๆกลัวๆที่จะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งเหมือนกับว่าเราให้ได้นะความรู้สึกอะเราเข้าไปคุยกับเขาได้นะเขาคุยมาเราคุยกลับนะแต่ไม่กล้าที่จะเหมือนกับทุ่มเทใจลงไปเลยหรือว่าเอาใจทั้งหมดเนี่ยไปให้ใครสักคนหนึ่งเร็วๆเกินไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าอยากจะเตือนคนด้วยคุณด้วยนะผมชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าใครก็ตามถ้าเกิดมีคนเข้ามาพูดคุยเข้ามาทำความรู้จักให้เราเหมือนกับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันก่อนต่างฝ่ายต่างดูความรู้สึกกันก่อนคุณให้น้ำเขากินคุณให้ความรู้สึกดีๆกับเขาไปเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เทน้ำให้ผู้ชายคนนี้กินให้หายเหนื่อยนะครับผมคุยกันด้วยความรู้สึกสบายใจปรึกษากันนะครับผมคุยกันเรื่องทั่วๆไปทำความรู้จักกันก่อนที่จะตกลงปรงใจกับใครสักคนหนึ่งอยากให้ศึกษาก่อนนั่นเองอย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วไปใครก็ตามถ้าเกิดตัดสินใจเร็วไปหรือว่ารวดเร็วไปเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าอาจจะเสียดายสิ่งดีๆที่รอคอยคุณอยู่ก็ได้พอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Seven of Cups หรือไพ่7ถ้วยนะครับ ไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขามีพัดอันนึงแล้วเหมือนกับถ้วยเนี่ยเต็มพัดไปหมดเลยแล้วก็เป็นคนมากมายเนี่ยให้เขาได้คุยให้เขาได้เลือกและเขาเองก็เหมือนกับไปอยู่ในงานเลี้ยงอ่ะเหมือนกับมีคนเข้ามาขอเขาเต้นรำเข้ามาอยากจะชวนเขาไปเที่ยวอยากชวนเขาไปเต้นรำทำความรู้จักกับเราอย่างเงี้ยเข้ามาดูแลเข้ามา take care เราเข้ามาจีบเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้บอกว่าคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วเกินไปนะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายเลยก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่โสดหรือคนที่ผิดหวังเสียใจกับเรื่องของความรักมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้บอกว่าเหมือนกับคุณเนี่ยมีคนเข้ามาให้เลือกคุยให้ความรู้จักแต่เราทำการเรียนรู้ด้วยการที่เหมือนกับ ค่อยๆศึกษากันค่อยๆคุยกันค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอย่าเพิ่งเหมือนกับทุ่มเทไปทางใดทางหนึ่งหรือว่าเลือกทางใดทางหนึ่งเลยเพราะสิ่งที่ได้รับกลับคืนมาเนี่ยอย่างที่บอกไพ่ Temperance อะไรที่มันเร็วเกินไปมักจะจบเร็วเสมออะไรที่เราเลือกเร็วเกินไปบางทีอาจจะรู้สึกว่า มันเสียดายความรู้สึกที่เราให้ใครไปคนหนึ่งไปทันทีทันใดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมาผมพูดว่าไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะมีไพ่ The Devil เข้ามานะครับไพ่ Devil ใบนี้บอกว่าอาจจะถูกคนเข้ามาเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ดีหมดนะบางคนก็เข้ามาเพราะไพ่ The Devil เข้ามาคืออาจจะเจอคนเดิมๆเจอผีซาตานเจอการที่เหมือนกับหลอกลวงโกหกหรือการที่เหมือนกับนอกใจใครมาก็ไม่รู้หรือว่ามีเรื่องของรักสามเศร้าคบซ้อนอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราหรือว่าการที่เหมือนกับมองที่เราเนี่ยเรื่องของปัจจัยภายนอกนั่นแหละก็คิดว่าไพ่ The Devil เขาบอกว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะใส่หน้ากากเข้ามาหาคุณก็ได้นะเขาอาจจะคิดในทางที่เหมือนกับไม่ดีกับคุณก็ได้นะเขาอยากจะได้ตัวคุณเขาอยากชอบคุณเขาเหมือนกับอยากจะได้ตัวคุณมากเลยก็เลยเข้ามาจีบคุณแบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่ Devil บอกว่า ห่วงตัวเองเอาไว้นะครับผมรักนวลสงวนตัวเอาไว้อย่าพยายามเหมือนกับให้ใครเนี่ยเอาเราไปแบบ จีบง่ายๆคบกันง่ายๆเป็นแฟนกันง่ายๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Devil บอกว่ามีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแต่เราต้องระวังพวกที่เข้ามาแบบไม่จริงใจเข้ามาแล้วก็เข้ามาทำร้ายเรานะครับพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่แปดไม้เท้านะครับหรือว่า Eight of Wands เข้ามา Eight of Wands ใบนี้มาบอกว่าความรู้สึกของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยคุณเคยเป็นคนที่เหมือนกับพยายามทำใครสักคนหนึ่งอยากจะไปต่ออยากเจอแสงสว่างอยากเจอสิ่งดีๆแต่เหมือนว่าบางทีเนี่ยเป็นไพ่ของผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับนอนจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความเศร้าใจอ่ะไม่อยากจะลุกไปไหนเรื่องของความรักเลยเพราะฉะนั้นไพ่แปดไม้เท้าใบบอกว่าใครก็ตามถ้าเกิดบอกว่าโสดมานานแล้วยังไม่เจอใครเลยอาจารย์ยังไม่เจอใครเลยหมอซองไพ่แปดไม้เท้าใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณเอาแต่นอนแบบนี้คิดว่ามันไปเจอใครไปก็ไม่ดียังไม่เจอคนที่ใช่เลยเจอก็ยังไม่ดีอย่างเงี้ยไพ่แบบนี้คือบอกว่าเราอย่าพยายามปิดใจอย่าพยายามคิดไปก่อนล่วงหน้าอย่าพยายามรู้สึกไปก่อนว่าเราจะไม่เจอใครเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้เจอไง คิดเอาง่ายๆเลยเหมือนกับความรู้สึกที่เราอยากจะกินเมนูเมนูนึงอย่างเงี้ยแต่บอกว่าเอ้ยเราคงไม่ได้กินมันหรอกร้านมันปิดแน่เลยพอคิดแบบนี้ปุ๊บคุณก็ไม่ต้องไปหรอกไปก็เหมือนกับเดี๋ยวพอร้านมันปิดคุณก็ไม่อยากจะไปร้านนี้อีกต่อไปละก็เหมือนกับเรื่องของความรักนั่นแหละนะครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่เจอใครเลยเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปเปิดใจหรอกเพราะคุณคิดว่าการเปิดใจของคุณเนี่ยมันก็ควรจะเอาตัวเองเนี่ยไปหาสิ่งนั้นหรือว่าคิดในทางที่ดีมองโลกในแง่ดีบ้างนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แปดไม้เท้าไปนี้บอกว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกทุกข์ใจจนบางทีเราเหมือนกับมองไม่เห็นแสงสว่างเลยมองไม่เห็นทางออกมองไม่เห็นทางสิ่งที่ดีเลยเหมือนกับเราเห็นแต่ความผิดหวังความเสียใจมาโดยตลอดคบกับใครก็เหมือนกับอกหักรักคุด เจอคบซ้อนบ้างแหละเจอคนหลายใจบ้างแหละเขาทิ้งเราไปหาคนอื่นบ้างแหละเจอความรักที่เหมือนกับรู้สึกเหนื่อยอะรู้สึกเหมือนกับอยากจะหยุดพักแล้วไม่อยากจะไปเจอความรักที่ดีๆแล้วคิดว่าความรักมันห่วยไปหมดแล้วมันไม่ดีแล้วแต่ไพ่แปดไม้เท้าใบนี้บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเปิดหน้าต่างแล้วเหมือนกับให้แสงสว่างให้คุณเห็นให้คุณลุกขึ้นมาให้คุณตื่นขึ้นมาแค่นี้แค่คุณลืมตาให้คุณเปิดใจนั่นแหละการลืมตาหรือว่าการลุกขึ้นมาจากที่นอนมันคือการที่เหมือนกับเปิดตาการเปิดใจเพราะฉะนั้นแปดไม้เท้าใบนี้คือความรู้สึกของชาวราศีพฤษภหลายท่านที่ผมจะแนะนำว่า เจอแสงสว่างเจอทางไปแล้วเนี่ยเปิดใจรับไปเถอะเปิดใจในการทำความรู้จักการเปิดใจในการคุยกันดูเปิดใจในการศึกษากันดูนะครับแม้มันอาจจะไม่ใช่ความรักแม้มันอาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่อย่าง 100% แต่เราควรจะเหมือนกับลองเปิดใจลองหาโอกาสลองหาแสงสว่างลองหาสิ่งดีๆให้ตัวเองเนี่ยมีอะไรที่มันแบบเข้ามากุ้มกิ่มเข้ามาดูแลเข้ามาทำให้รู้สึกยิ้มได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เสียหายอะไรไม่ใช่หรอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Devil เข้ามากับไพ่ขึ้นมาว่าแปะไม้เท้า คุณหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเรากลัวความรักที่มันเจ็บปวดอีกเรากลัวความรักที่เคยเจอมาคือการโกหกหลอกลวงการนอกใจการถูกทำร้ายมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่แบบเนี้ยนะครับมาบอกว่าใครก็ตามถ้าเกิดคนรักนอกใจ คนรักเก่าเขาทิ้งเราไปเขาจะกลับมาเคลียร์กับเราไหมเขาจะกลับมาคุยกับเราไหม สุดท้ายเขาจะกลับมาหาเราหรือเปล่าแน่นอนครับไพ่ The Devil เข้ามากับไพ่แปดไม้เท้าเขาก็จะกลับมาเคลียร์กับคุณจากที่เคยทำผิดกับคุณไปจากเคยที่ทำไม่ดีกับคุณไปเนี่ยก็จะกลับมาแก้ไขทำดีกับคุณอย่าง ผิดเพี้ยนไปกับคนที่เคยทำร้ายคุณเลยนะครับหรือกลับมาแก้ไขกลับมาขอโอกาสกลับมาขอโทษคุณในวันที่เหมือนกับคุณรู้สึกเจ็บไปแล้วรู้สึกเหนื่อยไปแล้วกับความรักครั้งนี้แต่ไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยมาเตือนใจชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าคนที่เขาเคยทิ้งคุณไปคนที่เขาเคยทำร้ายคุณไปหรือว่าเคยเลิกลากันไปเนี่ยคุณจะให้โอกาสเขาเนี่ยกลับมาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอีกหรือเปล่าเพราะคุณกว่าจะลุกขึ้นได้กว่าคุณจะเห็นแสงสว่างเนี่ยคุณควร move on ไปหาความสุขไปหาสิ่งดีๆดีกว่าที่จะกลับไปหาคนที่เราทำให้เราเข็ดกับความรักหรือเปล่าทำให้เราเหนื่อยกับความรักหรือเปล่าลองตัดสินใจดูแล้วกันแต่ว่าไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่ากลับมาแก้ไขกลับมาเคลียร์กลับมาเหมือนกับความเข้าใจกันนะครับชาวราศีพฤษภเองอาจจะเหมือนกับเลือกที่จะเข้าไปหาเขาก็ได้แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะถูกเขาทำร้ายก็ตามนะครับเราอาจจะเลือกสร้างโอกาสให้ตัวเองก็ได้เช่นกัน ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่หนึ่งถ้วยในที่นี้ถ้าเกิดถามว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องของความรักตอนนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านคงมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์มองหาสิ่งใหม่มีเกณฑ์มีความสุขเข้ามาเติมเต็มนะครับมีเกณฑ์ถูกเติมเต็มเพราะไพ่หนึ่งถ้วยใบนี้บอกว่ามันคือเหมือนกับถ้วยใบหนึ่งที่เป็นถ้วยใบเดียวที่เหมือนกับมีน้ำเต็มไปหมดเลยอะและเหมือนกับน้ำเนี่ยมันคือตัวแทนของความสุขจากที่คนเคยผิดหวังเคยเสียน้ำตาเคยร้องไห้เคยเจ็บปวดมาไม่ว่าคุณจะเคยถูกใครทำร้ายมาก็ตามตอนนี้คุณเหมือนกับมองเห็นความสุขในชีวิตแล้วเริ่มมองเห็นการเริ่มต้นใหม่เริ่มมองเห็นสิ่งดีๆเริ่มมองเห็นความสุขแล้วเช่นอะไรตอนนี้เราอาจจะไม่ได้มีความรักใหม่ก็ได้ไม่ได้มีแฟนใครเข้ามาก็ได้แต่เหมือนกับพร้อมจะเริ่มต้นใหม่แล้วอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขแล้วอยู่ตนคนเดียวจนเหมือนกับเริ่มพร้อมที่จะรักใครพร้อมจะให้เหมือนกับความสุขกับใครแล้วไม่ใช่ว่า จมอยู่กับความเจ็บปวดจมอยู่กับรอยน้ำตาไม่ยอม move on อะไรเงี้ยตอนนี้เริ่มพร้อมที่จะเหมือนกับมองหาสิ่งใหม่ๆมองหาความสุขเริ่มเปิดใจเริ่มเหมือนกับพร้อมที่จะให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาดูแลเราแล้วแล้วถามว่าเป็นยังไงบ้างมีไพ่ขึ้นมาว่า The Judgment ทำไมผมพูดว่าเฮ้ยเกี่ยวข้องกับออนไลน์โซเชียลตอนแรกเพราะไพ่ The Judgment ใบนี้บอกว่าเหมือนกับการที่เรากล้าป่าวประกาศเรากล้าบอกว่าเออฉันโสดนะใครก็ตามไปตั้ง status ว่าเรามีคู่อยู่เนี่ยเอาออกนะเรามีแฟนแล้วเนี่ยเอาออกนะครับเราโสดดีกว่าเพราะไพ่ The Judgment ใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับการที่ต้องป่าวประกาศให้ทุกคนรู้นะครับหรือว่าการที่เหมือนกับเปิดโอกาสให้ตัวเองในการทำความรู้จักกับใครหลายๆคนเพราะฉะนั้น The Judgment ใบนี้ว่าคุณอาจจะพบเจอรักจากทางไกลพบเจอความรักจากการโซเชียลทางออนไลน์หรือจากการที่เหมือนกับเจรจาพูดคุยติดต่อประสานงานเนี่ยแหละนะครับอาจจะคุยกันแล้วถูกคออาจจะคุยกันแล้วเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วมันเข้าใจกันแล้วมันเหมือนกับโดนมันคลิกกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ The Judgment ใบนี้ว่ามันเหมือนกับการที่เราเนี่ยมาเจอกำลังจะเจอสิ่งที่ดีๆกำลังกล้าบอกกับทุกคนว่าตอนนี้ฉันโสดแล้วนะฉันมีความสุขมากกว่าตอนที่ฉันมีคนนั้นอีกมีคนที่เขานอกใจมีคนที่เขาทำร้ายเราอีกเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ The Judgment เข้ามากับไพ่ The Devil บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณหลุดพ้นจากคนที่เขาทำร้ายคุณคุณหลุดพ้นจากคนที่มันไม่ดีคุณหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า The Judgment คุณต้องบอกทุกคนนะผมว่าตอนนี้เราหลุดพ้นแล้วตอนนี้ฉันโสดนะตอนนี้ฉันกลับมาให้โอกาสตัวเองนะตอนนี้ฉันเหมือนกับกล้าที่จะพูดคุยกล้าที่จะเปิดใจกล้าที่จะเหมือนกับหลุดพ้นจากปัญหาแล้วผ่านจุดที่ฉันจะกลับไปจมทุกข์แล้วผ่านจุดที่ฉันจะต้องกลับไปเจ็บปวดเสียใจผ่านจุดที่ฉันต้องกลับไปเจอเรื่องราวที่ไพ่ Temperance เข้ามาเทน้ำให้ใครกินเนี่ยเขากลับคิดว่า แกล้งทำเขากลับคิดว่าเราทำไปก็เหมือนกับไม่ดีพอสำหรับเขาทั้งที่เราทำนะเทน้ำให้เขากินถามเขาว่าเขาเหนื่อยไหม นะครับเป็นห่วงเป็นใยเขาแต่เขาไม่เห็นคุณค่าเราใครจะกลับไปทางเดิมผมบอกเลยว่าไพ่ Devil รอคุณอยู่คุณก็ต้องกลับไปเจอคนคนเดิมที่เขาเคยทิ้งคุณไปนั่นแหละหรือคนที่เขาเคยทำร้ายคุณหรือคนที่เขาเคยนอกใจคุณคุณต้องตัดสินใจดูว่าการที่เขากลับมาเนี่ยเขากลับมาดีจริงๆหรือเปล่ากลับมาทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสุขความสบายใจกลับมาขอโอกาสเราจริงๆหรือเปล่าอันนี้ชาวราศีพฤษภตัดสินใจเองเลยเพราะเหมือนกับไพ่ขึ้นมาแบบนี้คือการที่เหมือนกับเรามองเห็นแสงสว่างมองเห็นหนทางที่จะไปต่อของกันและกันนะครับผมเลยมองว่าถ้าเกิดคนรักเก่าของชาวราศีพฤษภเขาทิ้งคุณไปเขาทำร้ายคุณเขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเขาจะกลับมาแต่กลับมาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสเขาหรือเปล่ายังมองเห็นสิ่งดีๆของกันและกันบ้างหรือเปล่าพอมองเห็นบ้างไหมนั่นเองแหละนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ Two of Pentacles Two of Pentacles ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงครับผู้หญิงขอโทษครับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย2คนเห็นไหมครับเหมือนกับ2เหรียญที่เหมือนกับฝั่งนึงดีฝั่งนึงไม่ดีอ่ะฝั่งผู้หญิงก็รู้สึกว่า ไม่ดีฝั่งผู้ชายก็เหมือนกับรู้สึกว่าดีเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยบอกว่า Two of Pentacles มันเหมือนกับเหรียญ2ด้านวันนี้คุณอาจรู้สึกว่าเจ็บปวดวันนี้คุณอาจรู้สึกว่ามีน้ำตาวันนี้คุณอาจรู้สึกว่าเสียใจเหมือนกับเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ตอนนี้คุณอาจรู้สึกว่าไม่โอเคเรื่องของความรักรู้สึกความรักของคุณมันไม่ดีเลยมันห่วยแตกมันไม่มั่นคงเราอยู่คนเดียวเราเหงาเราโสดมานานแล้ว แต่วันหนึ่งเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกก้อยพอออกหัวก็ต้องออกก้อยออกสิ่งที่ดีออกมาเพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่คุณรู้สึกดีแล้วเนี่ยมันมีไพ่ขึ้นมาว่ายังไงก็ตามตอนนี้คุณอาจรู้สึกไม่ดีแต่คุณต้องขอบคุณมันนะเพราะสิ่งที่คุณเจอในตอนนี้มันอาจจะไม่ดีก็จริงแต่พอเหมือนกับมันทำให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ ดีๆในวันข้างหน้าหรือว่าความรู้สึกดีๆความเข้าใจหรือสิ่งดีๆในวันข้างหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยอาจจะอธิบายไม่ค่อยถูกมันคือผมจะบอกว่าเหรียญมักมี2ด้านเสมอเหรียญมันมี2ด้านเสมอความรักก็เช่นกันความรักที่มันแย่ๆความรักที่คุณไม่เข้าใจกัน2คนเนี่ยคุณ2คนที่เคยจากกันไปเคยเลิกกันไปเคยทำร้ายกันไปเนี่ยถ้ากลับมาเนี่ยก็คิดว่าเหรียญมันมี2ด้านเขาก็ต้องมีข้อดีบ้างแหละที่คุณอาจจะอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับเขาอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่อยากจะกลับไปพูดคุยกันอยากจะกลับเหมือนกลับไปคืนดีกันแต่ใครก็ตามถ้าเกิดคิดว่าเหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญที่ไม่มีค่าอีกแล้วมันเหมือนกับว่าเราชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยเหมือนกับไพ่ Two of Pentacles ไพ่2เหรียญเราชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยหัวใจของเรารู้สึกว่าเราไม่มีเขาอยู่ในหัวใจแล้วอะเราไม่ต้องการคนแบบนี้มาทำร้ายเราอีกเนี่ยมันก็เหมือนกับเราปฏิเสธเขาเหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้แหละที่ไม่ต้องการให้ผู้ชายคนนี้กลับมาทำดีกลับมากอดเรากลับมาขอโทษเรากลับมาต้องการเราในวันที่มันสายเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณสามารถเลือกได้2ทางเลย ระหว่างการที่เราจะไปต่อหรือกลับไปทางเดิมก็ได้ถ้าเกิดทางคนนั้นเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะสามารถกลับมาแก้ไขกลับมาปรับปรุงตัวแล้วคุณยังให้โอกาสแล้วคุณยังรักเขาอยู่เราเห็นว่ามันยังมีสิ่งดีๆหลงเหลืออยู่นั่นเองแต่ใครก็ตามที่คิดว่ามันไม่หลงเหลือสิ่งดีๆแล้วเนี่ยคุณก็จะพบเจอความรักที่มันดีๆเข้ามาใครก็ตามอาจจะมีการที่เหมือนกับ เริ่มมองเห็นทางไปเริ่มมองเห็นความสุขมีคนชวนมาออกเดทเริ่มมองเห็นความรักที่ดีๆเริ่มมองเห็นการที่เป็นเหมือนกับไพ่หนึ่งถ้วยมองเห็นความสุขไม่ต้องกลับไปจมอยู่กับน้ำตาแล้ววันที่เราร้องไห้ที่เราเสียใจเนี่ยคนรักคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับเราอะเรากลายเป็นเหมือนกับมองเห็นความสุขมองเห็นคนที่เขาอยากจะอยู่กับเรามองเห็นคนอยู่คนที่มีคุณค่าดูแลใส่ใจเติมเต็มให้แก่กันดีกว่าลดมันออกไปนั่นเองนะครับเติมเต็มความรู้สึกเติมเต็มความสุขเติมเต็มความรักเติมเต็มสิ่งดีๆให้แก่กันดีกว่าเอามันออกไป หรือว่าเอาความรู้สึกดีๆที่เรามีอยู่เนี่ยออกไปทำลายมันเองนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาตำแหน่งที่9ก็คือไพ่ขึ้นมาว่า Three of Wands ไพ่3ไม้เท้าใบนี้บอกว่าตอนนี้ชาวราศีพฤษภจะเจอความรักที่มั่นคงแล้วแต่คุณเหมือนกับค่อนข้างจะเหมือนกับเลือกเยอะคุณหลายคนอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราห่วงอะเราห่วงความรู้สึกเราห่วงความโสดเราเหมือนกับคนที่แบบเจอแล้วนะคนที่ใช่อะแต่เรารู้ว่าต้องคุยก่อนต้องทำต้องรอก่อนต้องให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ใช่คนที่แบบ จะรักใครง่ายๆนะจะเลือกใครเข้ามาได้ง่ายนะจนกว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่รอเราได้นานที่สุดคนที่เหมือนกับยืนรอเรานานนานที่สุดและพร้อมที่จะเหมือนกับมอบดอกไม้ให้กับเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สามไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามาหรืออาจจะไม่มีคนเข้ามาก็ได้แต่รอเถอะคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองเพราะสามไม้เท้าใบนี้เห็นว่าเห็นไหมครับมีผู้ชายมากมายที่เข้ามาให้เขาเลือกแต่มีคนเดียวเท่านั้นแหละที่อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่หรอกแต่เขาถือดอกไม้มาให้คุณเนี่ย เขาอดทนในการรอคุณเขาอดทนในการที่เข้าหาคุณเขาอดทนในการที่เหมือนกับเข้ามาคุยกับคุณเรื่อยๆด้วยความรู้สึกว่าเขาชอบคุณนะเขามาด้วยใจจริงๆนะเขาอดทนได้เขารอได้นะเพื่อที่จะให้การที่เหมือนกับให้คุณเนี่ยเลือกเขาให้คุณได้เห็นเขาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นไพ่สามไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีพฤษภว่าหลายท่านว่าใครก็ตามที่โสดอยู่แล้วเหมือนกับยังไม่เจอเลยรอตั้งนานแล้วยังไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยถ้าใครก็ตามถ้าเกิดถามว่า เฮ้ยเราเพิ่งจบมาเพิ่งเลิกมาเนี่ยไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับอดทนรอหน่อยยังไงคนนี้เขาจะกลับมาเหมือนกันคนรักเก่าที่ทำร้ายคุณไปคนรักเก่าที่เลิกลาคุณไปก็จะกลับมาเช่นกันแต่ใครก็ตามถ้าเกิดตัดสินใจว่า มีคนเข้ามาให้เลือกนะแต่บอกเลยว่าอาจจะต้องรอเลือกนิดนึงในการที่เหมือนกับมีใครสักคนนึงเนี่ยหนึ่งในที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยมีคนนึงที่ถูกใจคุณมีคนนึงที่เหมือนกับ 3ไม้เท้ามีคนหนึ่งที่เหมือนกับเข้ามาด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับอยากเอาสิ่งดีๆมาให้อยากเอาความรักมาให้อยากเอาดอกไม้มาให้คุณนั่นเองนะครับไพ่ใบสุดท้ายผมขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้านะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีพฤษภหลายท่านคือบทสรุปของความรักคือตอนนี้เราเหมือนกับกลับมามีความสุขอีกครั้งนึงอะมองเห็นหนทางในการไปต่อเรื่องของความรักตอนนี้คุณรู้แล้วว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ใช่ว่าคนที่เหมือนกับไร้ค่านะไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนกับไม่มีใครอยากได้นะคุณไม่ใช่สิ่งของคุณไม่ใช่รูปปั้นที่เหมือนกับอยู่เฉยๆแล้วมีคนเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเขาจะไปคนจะมาเลือกหาเราก็มาหาจะไปจากเราก็ไปอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเด็กถือไม้เท้าหรือว่า Page of Wands มาบอกความรู้สึกของชาวราศีพฤษภว่าตอนนี้เหมือนกับมีผู้ชายคนหนึ่งถือดอกไม้มาให้คุณน่ะเข้ามาหาคุณเข้ามาจีบคุณทั้งที่คุณบางทีคุณก็อยู่เฉยๆอ่ะคุณกลายเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นใครก็ตามถ้าเกิดช่วงนี้ยังไม่มีใครเข้ามาก็เด็กถือไม้เท้ากลับมาดูแลตัวเองนิดนึงกลับมาทำตัวเองให้เป็น baby face เป็นดูเด็กลงอีกครั้งนึงกลับมาเริ่มเหมือนกับยิ้มเยอะๆมองหาความสุขไปออกไปท่องเที่ยวออกมาเหมือนกับอยากทำในสิ่งที่เราจะทำบ้างเช่นอะไรการเหมือนกับไปเสริมความงามไปเข้าสปาดูแลตัวเองทำผมทำหน้าส่วนของผู้ชายก็เหมือนกับเริ่มออกทริปเริ่มแบบทำกิจกรรมต่างๆเล่นฟุตบอลเริ่มเหมือนกับออกกำลังกายเริ่มทำสิ่งกิจกรรมที่มันดีๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับเด็กถือไม้เท้าพร้อมจะเหมือนกับไปต่อพร้อมให้คนที่มาเห็นเรามามองเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดูดีจังเลยคนนี้เข้ามาแล้วต้องมันเหมือนกับกิจกรรมที่แบบว่าคนนี้เข้ามาหาเราแล้วรู้สึกว่ามันได้พลังบวกไปอะแบบนั้นเลยนั่นเองอันนี้ผมเป็นกำลังใจให้ว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะออกมาแบบทางที่ดีนั่นเองการดูแลการเสริมสวยการทำตัวเองให้ดูดีขึ้นการปรับปรุงตัวเองให้เหมือนกับไม่ต้องจมอยู่กับแปดไม้เท้า ไม่ต้องเอาแต่นอนสมอยู่อย่างนั้นเจ็บปวดร้องไห้อยู่แบบนั้นเนี่ยออกมาเถอะนะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกความเจ็บปวดความเสียใจความร้องไห้ร้องไห้ให้ตายเจ็บปวดให้ตายเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขหรือว่าร่างกายมันดีแข็งแรงขึ้นหรอกเอาความเจ็บปวดเอาความทุกข์ใจเนี่ยมาเป็นกำลังใจเป็นพลังชีวิตในการก้าวเดินต่อไปดีกว่านะครับมาดูไพ่คนรักชาวราศีพฤษภดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะเขาทำอะไรคุณบ้างนะครับและสำหรับชาวส่งเองนะครับผมถ้าเกิดมาดูให้เนี่ยอันนี้ก็คือ vice versa นี่คือสิ่งที่ชาวราศีพฤษภอาจจะทำกับคุณก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า8ดาบกับไพ่5ดาบ ไพ่8ดาบใบนี้บอกว่าตอนนี้คุณ2คนอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วหรือว่าคุณอาจจะถูกทำร้ายมาเขาอาจจะทำร้ายชาวราศีพฤษภและคิดว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องเป็นคนที่ไร้ทางไปเหมือนกับไพ่8ดาบเขาทิ้งคุณไว้เขาทำร้ายคุณไปแล้วเขาคิดว่าคุณเนี่ยคงเจ็บปวดคุณเสียใจคงร้องไห้มาคงเหมือนกับคิดว่าฉันเสียใจคิดว่าฉันเสียดายอ่ะคิดว่าเดี๋ยวเหมือนกับคุณคงไม่มีทางไปจากเขาอ่ะเขาคิดแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นไพ่8ดาบไปบอกว่าอย่าทำให้เขาคิดแบบนั้นว่าเขาทำร้ายเราเขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจแล้วเราเหมือนกับ ไม่มีทางไปเราทนกับความเจ็บปวดทนกับความเสียใจได้นะครับแล้วไพ่ใบต่อมาคิดว่าไพ่ขึ้นมาว่า5ดาบ ไพ่5ดาบใบนี้บอกว่าเหมือนกับดาบเนี่ยมันรอคอยคุณอยู่นะกี่ครั้งที่เขาทำร้ายคุณ5ดาบใบนี้คือจำนวนของการทำร้ายเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบใบนี้บอกว่าชาวราศีพฤษภเองหรือคนที่คุณรักเนี่ย กี่ครั้งแล้วที่มีปัญหากันกี่ครั้งแล้วที่เขาทำร้ายคุณกี่ครั้งแล้วที่คุณอดทนกี่ครั้งแล้วที่คุณเหมือนกับปรับความเข้าใจกันทะเลาะกันแล้วก็กลับมาความเข้าใจกันแบบนี้กี่ครั้งที่เราให้อภัยนะครับลองนับมันดูนะครับมันคุ้มกับเสียความรู้สึกความรักที่เราเสียไปหรือเปล่า และไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Seven of Swords หรือว่าไพ่7ดาบ ผมเลยมองว่าไพ่ใบนี้นะครับชาวราศีพฤษภเองคุณอาจจะมีคนใหม่ หรืออาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่า หรือเขาเองตอนนี้อาจจะมีคนอื่น อาจจะมีการทำอะไรที่เหมือนกับทำอะไรลับหลังคุณหรือว่ามีการทะเลาะกันเรื่องของการที่เหมือนกับไม่เข้าใจกันพูดคุยกันก็เหมือนกับมีแต่ด่ามีแต่ว่ามีแต่ปัญหาทะเลาะกัน ทำให้เสียความรู้สึกด้วยกันทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นไพ่7ดาบกับไพ่ดาบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนรักคุณเนี่ยเขาจะทำร้ายคุณก็ได้ หรือคุณเองอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่ไม่เข้าใจกันเถียงกันทะเลาะกันเอาชนะกันแบบนี้เลยนั่นเอง ไม่ยอมกันนั่นเอง หรือการนอกใจกันไม่ซื่อสัตย์การหลอกลวงกัน หรือการแอบทำอะไรลับหลังแอบมีคนอื่น นะครับไพ่ The Devil เข้ามาด้วยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับก็มาดูไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Four of Swords เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สี่ดาบใบนี้บอกว่าคุณอาจจะเจ็บปวดคุณอาจจะเสียใจนะแต่ Four of Swords ใบนี้บอกว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้แหละว่าเขากลับมาทีไรเนี่ยคุณก็ให้โอกาสเขาทุกทีเลย แล้วไพ่ Four of Swords ใบนี้บอกว่าชาวราศีพฤษภเองจะเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามดึงดาบออก มีปัญหาก็พยายามแก้ไข มีปัญหาก็พยายามปรับความเข้าใจคนที่คุณรักนะครับ พยายามปรับความเข้าใจกัน พยายามเหมือนกับให้โอกาสกัน จนบางทีเนี่ยเขากลับมาก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเราก็ไปให้อภัยเขาเราก็คิดว่าเขาจะปรับปรุงตัวเราก็คิดว่าเขาเหมือนกับจบปัญหาไปแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่สี่ดาบใบนี้มาบอกว่าใครก็ตามที่เพิ่งจบกันไปเพิ่งเลิกลากันไปเนี่ยคนรักเก่ามีโอกาสกลับมานะครับและปัญหาทุกอย่างที่เขากลับมาเนี่ยมันคงก็เหมือนกับเขาอาจจะเลิกกับอีกคนนึงก่อนเขาอาจจะเจอปัญหาก่อนเขาถึงจะกลับมาหาเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ว่าคุณจะให้โอกาสหรือว่าจะให้อภัยเขาหรือว่าไม่ให้อภัยเขามันขึ้นอยู่ที่คุณละ แต่มาดูไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพฤษภกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไพ่เขียนว่า wake up it's your moment นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภว่าเหมือนกับตอนนี้คุณต้องได้สติได้นะคุณต้องตื่นได้แล้วนะอะไรที่คุณเอาแต่นอนอยู่กับความเจ็บปวดนอนร้องไห้นอนเสียใจนอนอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความเสียใจจมอยู่กับรอยน้ำตาเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าตื่นเถอะตื่นมาเหมือนกับมาเจอแสงสว่างเถอะมาเจอสิ่งดีๆเถอะเพราะสำหรับคนที่เหมือนกับหลุดพ้นแล้วเนี่ยผมขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณเหมือนกับพบเจอความสุขพบเจอความรักที่ดีกว่าเหมือนกับไพ่5ดาบ ไพ่5ดาบใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายๆท่านว่าคุณอาจจะหลุดพ้นจากความรู้สึกที่ให้ถูกเขาทำร้ายกี่ครั้งแล้วอะหรือความเจ็บปวดกี่ครั้งแล้วนั่นเองหรืออาจจะเหมือนกับผ่านพ้นความเหงาผ่านพ้นความรู้สึกที่เดียวดายความรู้สึกที่มีปัญหาแล้วไม่มีใครเข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุยอาจจะเจอความรักที่ดีเข้ามาแล้วในช่วงของตอนนี้เป็นต้นไปนั่นเองถ้าใครยังไม่เจอไพ่ขึ้นมาว่า แปดไม้เท้าเข้ามา Temperance เข้ามา8ดาบอาจจะได้เจอในปีนี้แหละนะครับจากนี้เป็นต้นไปนั่นแหละเปิดโอกาสให้กับตัวเองเถอะดวงของคุณกำลังมีเสน่ห์มีอะไรเข้ามาที่เหมือนกับคนเข้ามาสนใจเข้ามาจีบเข้ามาทักทายเราแล้วแต่เหมือนกับพอเขาทักทายแล้วเนี่ยเราก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองในการที่โอเคสานต่อบ้างอะไรบ้างคุยกับเขาบ้างไม่ใช่ว่าคุยเขาทักทายเราเขาคุยกับเราเขาสนใจเราเราเงียบ ไม่แน่นอนอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ